ล่วง
You keep ลูซี่ ต้องการ Enemy. เฮ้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  ดีด Clear. Clear.
บัดนาว
Check on the point. Oof.
อุ Somewhere.
You alright? You alright? Oop.
โอ้ เราต้องยืนแบบ ห้ามเป็นลายแล้ว ไม่งั้นโดนสองอีก
ลงไปตรงนี้ ที่แรกอะ ล่วง
คือ
ยิงจากด้านผมยิงข้างบนน่ะเมื่อกี้เห็นก่อนเห็นอะไรก้อนๆ It's clear let's go man ฝรั่ง คนฝรั่งเศสพูดภาษาอังกฤษเหรอไม่นะ หรือเปล่า สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ Okay, where's you from? Yeah? Wow, you this uniform, man. มีจะมาตามเปล่ามีมาตามไป Let's go ไอลูซี่ อะไร อะไรวะครับท่าน โอ้ มันกำลังยึดคืนแล้ว สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
แดงด
เจอศัตรู เห็นมันหมอบอยู่ ยิงที่ขา อุ้ยลูกโม่เดียวไปเลยอะ อุ้ย reload ก่อน อาจารย์บาน ลุย โอ้โห เขายิงแบบ ไม่กลัวหมวกกระสุนเลยนะ
ผมยืนคุ้มกันหน่อยผมจะอ้อมขวา
ทุกคนคุ้มกันผมด้วย คุ้มกันผมด้วยคุ้มกันผมด้วยผมวิ่งออกมาแล้ว
ได้ครับ กำลังเข้าไป
ก็แมน
ตรงรั้วหนึ่ง
แมนล่มนะ
ดาว บนถนนตายสองนะผมจัดการให้แล้วแต่ว่ามีคนอยู่บ้านซ้าย
ผมได้ยินเสียงปืนข้างๆหูผม
เยอะ เอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะ
คุณ หัวหน้าหมู่ข้างวิทยุทำไมไม่วางจุดเกิดเผื่อไว้
นั่นสิ
ผมปาระเบิดนะเดี๋ยวผมปาระเบิด
เดี๋ยว หาที่วางจุดเกิดก่อน หาที่วางจุดเกิด
ไม่ใช่หัวหน้า
ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นถ้าใครเป็นหัวหน้ากดตัวทีนะมันจะมีตัวรูปสัญญาณอ่ะ
ยูริเป็นหัวหน้า
ยูริคุณยูริ
ผมเหรอครับ
ใช่แล้ว
ใช่คุณเป็นหัวหน้า
ครับผม
คุณเป็นหัวหน้าแต่คุณหาที่จุดเกิดที่ปลอดภัย
ตรงผมตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงที่ผมอยู่
เอาคุณ เดี๋ยวเรากดตัวที ถ้ากดตัวทีมันไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่เป็น commander เป็น MG อยู่เดียว มีวิธีเดียวก็คือ respawn
ไม่ขึ้นนะครับ
ตายแล้วสร้าง squad ไม่เล่น
respawn ก่อนเหรอ
สร้าง squad แล้วไม่เล่นหัวหน้าหมู่เนี่ย
คุณยูริกด respawn เลยคุณกด respawn
เหมือนบนสะพานจะเคลียร์แล้ว
ยัง อุ้ยสไน
เขายิงข้างๆสะพาน
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ไม่มีกล้องส่องทางไกลยิงไม่โดน
น่าอยู่สะพานบนสะพานแน่ ถ้าใช่เลย
ใช่ น่าจะกลางสะพาน
ไม่
กำลังวิ่งเข้าธงนะ
สะพานข้างๆไอ้ข้างขวา ข้างขวานะข้างขวาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ บ้านใครฝนตกบ้างบ้านผมฝนตกแล้ว
ไม่ฟ้ามือ
บ้านผมฝนก็ตก
ผมก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ด้วยนะผมอยู่อยุธยา เสียวๆหน่อย กลัวคอมพังนั่นแหละ
วิ่งอยู่ทางขวา เห็นหัวแบบ
ยิงกูไปก่อนอย่างแรก สวัสดีครับคุณโนเมอร์ซี่
สวัสดีครับผม
มาแล้วครับคุณ
ไมค์ผมดังไหมหรือเบา
ดังดังมากดังมากได้ยินชัดเจนชัดแจ๋ว ฝั่งนู้นคุณเป็นไงบ้าง
Sniper down sniper down
สุดยอด
มันเอาอะไรยิง anti-tank
เบลนเบลน
เบลน เบลน
หรือไม่ก็ลีวิชผมจำไม่ได้
มาร์ค
มาเป็นแสงฉลับเลยอะเมื่อกี้
ให้ผมสร้างจุดเกิดไปไหนครับ
ผมเห็น ครับอังกฤษ
โอ้เนาะไปวางจุดเกิดข้างรถเกิดเนี่ยนะวางทำ
ฮะ
โอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วยวางจุดเกิดข้างรถเกิดเนี่ย
อ่ะ <laughs> ตายแล้ว
ฮะอะไรครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รถเกิดสองคันเถอะ แล้วใครมาขับมาจอดใกล้กัน
<laughs> ผมขี่มาเมื่อกี้
มันตั้งปืนกลป้อมปืนไว้บนสะพาน
เดี๋ยวให้คุณยูริหาที่วางจุดเกิด ผมเป็นรีโนแมน
ผมไปต่อไม่ได้ละโดนกด
ในบ้านนี้ได้ไหมครับ
น่าจะได้นะ ดู อ่ะ กดตัวที จะมีรูปสัญญาณไฟอะไร
ตรงไหนนะครับ
ตัวที
Fortify Fortify ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น grenade launcher แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ หาที่จุดวางอะไรนะ วาง rally point อะไรอย่างเงี้ย ชื่อเลยนะที่จุดวางอ่ะสามารถวางได้ ชื่ออะไรนะ
rally point
rally point คุณกดตัวทีแล้วก็จะมีสองอย่างไอมี refresh กับ ตัวรูปสัญญาณรูปเสาสัญญาณอ่ะ get ไหม กดตัวที ได้ไหม
ตัวทีแล้วก็อะไรต่อครับ
มี ต้องให้คนเล่นโลจิสติกไปสร้างสะพานฝั่งซ้ายไม่ก็ขวาไม่งั้นตีไม่เข้า
เออ
มันมี Repair Station Forward Base แล้วก็
sniper
Vehicle Tent อะ
เออกดตัวที
ครับผม
แล้วก็จะมีรูปเสาสัญญาณไฟแหละกดเข้ากดนั่นเลย อ่า ไม่ get ใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่นเป็น commander ให้
ใช่ครับ
เอามาเลย
ให้ผมทำไงอะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเป็น commander ให้ squad 2ให้
โอเคครับ
ยังไงกด call break regroup call อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยจัดการปืนกลนะ ทำไมคาร์ที่ดีๆไม่ค่อย sniper ครับอยู่ไหม
ผมอยู่ฮะผมอยู่ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
มาช่วยผมตรงสะพานทางขวาเลยครับต้องการด่วนเลย
เดี๋ยวผม mark
กำลังวิ่งไปฮะกำลังวิ่งไป
ไอ้ MG ให้
โอ้โดนยิงมาแล้ว
ไม่ต้องวิ่งออกไปแล้วเกิดใหม่
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นคนจะมา ลอบ ทำลาย รถเราเนี่ย
MG อยู่ในตึก
สายมาไปแล้ว
ชั้นสอง
โอเคประมาณ200 เมตร
ตรงไม้
ใช่ใช่
200 เมตรเป็นกลอ่ะ
รับทราบ
อุ้ยลูกก่อน
เขายิงกาดมาเฉย
โอ้ sniper ด่วนเลยขอ
อู้โดน
กำลังฮะกำลัง
โดนเหรอ sniper
ไม่ผมยิงมัน โดน200
ปืนกลนะ
ใช่ปืนกลอะ
คุณคนดาว
งั้นก็วิ่งข้ามไปเลยวิ่งข้ามไปเลยวางลาลี่อีกฝั่งของสะพาน
มาเร็วเร็วเร็ว
ลอส
มา
งั้นบอกให้โอ้มันอย่างน้อยเขาก็ขับเขาก็ข้ามสะพานมาสร้างไอ้ฐานเกิดก็ไม่ได้ ต้องบอกให้เขารอแล้ว แจ้งหมู่สามให้เขารอให้ เรายึดไอ้สะพานตรงนั้นอีกฝั่งให้ได้
ผมไม่ได้ให้นะครับผมเป็นมือโปร standard
แจ้งหมู่โลจิสติกอะ
เรนยิงมาแล้ว
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมแจ้งขอข้ามสะพาน
เรนมาแล้วเรนยิงมาแล้ว แต่ไม่โดนหรอก
นี่มานี่มานี่มานี่
ชิบหายแล้ว เร็ว
ไปวางลารี่ไว้ในจุดเกิด ด่วน ไม่ไปวางในเมืองดีกว่านะผม ถ้าวางริมตรงนี้แล้วโดนดักยิงสูง
นี่มาวางในเมืองวางในบ้านในบ้านนี้นี่
โอ้ตายห่าแล้ว เข้ามาวางในเมืองเลย
อย่าบน อย่าบน
ซ่อนลารี่ไปไว้ในเมืองจะดีกว่า
ใช่ผมเห็นด้วยกับคุณ
ปืนเป็นแถวผมปืนเป็นแถวผม
เรนเมื่อกี้
ดาวไอ้นี่ตายแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด
ชุบหัวหน้าก่อนชุบหัวหน้าเลนก่อน
นะครับ เออหัวหน้าหาที่
มาอีกแล้วมาอีกมา
มันมาแล้วไอ้สเตนโอเค
ข้ามก่อนข้าม
สเตนมาร์ค
ช่วยโอ้ไม่มีใครยิงช่วยเลย
อ้าวอ้าว
คุ้มกันด้วยคุ้มกันที่
ไปเรดิโอไปวางก่อนด่วนเลยไม่งั้นเราเกิด
นะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนะขอหาที่วาง
หัวหน้าวางได้ไหม
หาที่
โอเคตรงนั้นก็ ยิ่งลึกยิ่งดี
หาที่ซ่อนดีๆ หาที่ซ่อนดีๆนะครับจ่า
นี่แหละ
ปืนกลไม่มีใครเล่น
ได้แล้ว
นี่
หรือไงเนี่ย
ได้แล้ววะ
โอเค
Los อาไทชอย Los Los
Let's go.
No, don't speak English. Speak Germany.
มีคนโดนยิงด้านหน้า
Yeah.
ผมพูดภาษาเยอรมันได้นิดหน่อยนะ
พอผมพูดได้แค่บางคำ ไม่เยอะมาก
ใช่Fire Fire
Man down ด้านหน้านะมีคน มันใช้ปืนสเตนอะ
สเตนมาร์ค ชื่อ
สเต Mark 2 Mark 5เปล่าหรือ
ห้าเปล่า
Mark 4
น่าจะเป็นสเตนมาร์ค
บอก Mark 5 Mark 5
Mark ห้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มี มาร์คที่อะไรก็ได้แล้วที่มันใส่ magazine ด้านข้าง
<laughs>
Mark 2นั่น Mark 2
เดี๋ยว squad lead AFK แป๊บหนึ่ง
อืม
นี่โบสถ์แถวเค้กเนี่ย sniper น่าจะหาที่ซุ่มได้ ผมดื่มน้ำมีรถวิ่งรถวิ่งหลบรถ
เดี๋ยวโอเคโอเคดีแล้ว สัตว์
มีเสียงรถ เป็น
ใช่ใช่ผม
รถจุดเกิดใช่ไหม
มุมอับ ไม่แน่ใจอะรถเกิดหรือไม่ก็โลจิสติกอะ
ไม่ใช่มันอยู่ดีๆมันก็ขับมาตรงซอยเลยนะ
นั่นเลยครับ สองอย่าง
ดูให้ได้ ซ้าย
เนี่ยรถอยู่ข้างหน้าเนี่ย
หรือเปล่า
ดูก่อน
ดูขวาฮะ
อยู่ทางซ้าย
รถอยู่แถวเรดิโอ
เฮ้ยโลจิสติก
พลวิทยุ
โลจิสติก
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ทางซ้าย
ยิงกันหน่อย
มาละ squad
เนี่ย
มันไปไหนแล้ว
โลจิสติก
อ๋อเจอรถละ
เดี๋ยวมีทหารอังกฤษอยู่ เดี๋ยว
หนี
อ่าใช่
ช่วยในธงดูเหมือนจะเงียบ
ระวังนะมันเป็นกับดักก็ได้
หรือเปล่า
ระวังกับดัก
ผมวิ่งอ้อมสะพานดูอ้อมไปด้านหลังสุด
ดูขอกด refresh ก่อนเดี๋ยวเผื่อจะหมด
เล่นหัวหน้าหมู่อย่าลืมกดไอ้นั่น ไอ้พลวิทยุอ่ะอย่าลืมกด refresh วิทยุอ่ะ
ครับผมเข้าใจดีครับผม รับทราบครับ
เงียบแปลก
ระวังนะมันเป็นกับดักก็ได้ ผมเคยโดนแล้ว
เครียดเครียด
เคยโดนมาหลายรอบแล้วไอ้เรื่องนี้แหละ มันเงียบๆอ่ะ มันแบบซุ่มมาแบบเงียบๆมันมาแบบ โดยไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมา ปึ๊กเข้าไปอ่ะ
อันนี้มีคอนแทค
ผมอยู่บนสะพานนะ
นั่นไง
โอ้มี
กำตรง
เฮ้ยพลวิทยุปะนั่นน่ะ
ทางขวาบนล็อกเก็ตลงมานิดหน่อยตรงทะเล
ตรงสะพานตรงสะพานคนหนึ่ง
เดี๋ยว
มีทหารอเมริกันมีทหาร
ยิงเม็ดยิงไม่ตายนะมันหนีไปได้
อังกฤษอยู่ ข้างหน้า
อังกฤษ airborne มันตรงสะพาน
ใช่เหรอ
หายไปแล้ว
ระวังนะ
<coughs> รับสับ
แสบคอเอาน้ำชาหน่อยไหมน้ำชาใส่ชามะนาว
ไหนแสบคอกว่าเดิมอีก
ผสมกับน้ำผึ้งใช่ไหม
โอ้เอามา
ๆเฮ้ย smoke smoke
อย่าวนเข้าไปแล้ว
smoke เราหรือ
เดี๋ยวคุย
แถวผมแถวผมเยอะเลยนะแถวผมอะผมได้ยินเสียงเดินรอบๆผม
อุ้ย
ฮะอย่างนี้เลยวิ่งออกมาอย่างนี้เลย
ไปไหนไปไหน ตรงไหนตรงไหนอ้าวนั่นเหรอ
ตายแล้ว
มันตายแล้ว
เอาตายแล้ว
วิ่งออกมาอย่างนี้เลย
นอนแห้งนอนแห้งแตกอยู่อ่ะเอ้ยเฮ้ยสุดยอดอะ
เดี๋ยวเพิ่งชั้นล่าง เห็นมันวิ่งกันยั่วเยียดเต็มไปหมดเลย
ใช่เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่นะเมื่อกี้ผมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอะ
เท่าที่ดูจากสะพานที่มันร่วงลงมาเมื่อกี้ commander มา
ถ้าใครเล่นอังกฤษอ่ะ ต้องดักสะพานเลยผมว่า
สะพานน่ะดีสุดแล้ว โอกาสตายสูงด้วย
อาเฮม
เดี๋ยวนะ บ้านมีควัน
หลัง smoke
ไอ้ผมยิงรถโลจิสติกมันพังมันขับมา
เฮ้ย
หาผม
ผมว่าน่ายิงคนขับตายดีกว่านะปล่อยให้มันเน่าตรงนั้นเพราะถ้าโลจิสติกไม่ไปเกิดที่ฐานมันก็ขับไม่ได้
ไม่มันวิ่งมาขับรถมาเร็วแล้วผมยิงมันไม่ทัน แล้วถือนั่นอยู่ดีไง
ทหารอังกฤษบนสะพาน
ตายได้ยัง
ไม่รู้ตาย
แป๊บนึง
โอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ตายตาย ตาย
เฮ้ยบนสะพานอ่ะมีปืน
ได้ยินแล้ว จุดตรงสะพานจุดผมอัพมาก
อุ้ยตกใจหมดเลย เมื่อกี้ใครตกใจไหม มีใครตกใจไหมเวลาผมตะโกนดังขึ้นเนี่ย
อืม อ่า nope.
ไม่มีใครนะอ้ว